สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาพูดถึงดราม่ายุบแคน MJ TV นะครับ ด้วยความที่ผมก็ไม่ได้สบายใจอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้อยากจะยุบด้วยนะครับ หลายคนถามผมว่าทำไมผมถึงตัดสินใจแบบนั้น ผมได้ เตรียมการ ทำคลิปสรุปคลิป กำลังสรุปให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ รอลงใน YouTube เร็วๆนี้นะครับผม ว่าเหตุผลมันมาจากอะไร แล้วก็ได้ลงช่วงที่ผมประชุมแคนตอนที่จะยุบส่วนหนึ่งให้กับคนดูได้รับฟัง แล้วก็ FC แคนหมูแดงให้รับฟังด้วยนะครับ ก็รอดูในคลิปที่ผมทำการสรุปนะครับ ผมตั้งใจสรุปมันมาจริงๆ ผมโตขึ้นนะครับ บทบาทหน้าที่ต่างๆ มันเปลี่ยนไปนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่อยู่ในแคนด้วยนะครับ ผมขอบคุณลูกแคนทุกคนนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแคนหมูแดงด้วย ขอบคุณครับ